สวัสดีตัวโน้ตทั้งเจ็ด ก็จะมาร้องเพลงให้ฟัง มีใครชื่ออะไรบ้าง ฉันขอแนะนำให้เธอรู้จัก โดเป็นโน้ตตัวแรก เรให้เสียงสดใส มีเสียงหวานกว่าตัวไหนไหนๆฟาร้องเพลงทุกวัน ซอนตัวนี้เสียงดัง
จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนต้องสามารถอ่านและเขียนตัวโน้ตสากลได้อย่างถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแป้งมาในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ แล้ววันนี้จะมาสอนนักเรียนเรื่องตัวโน้ตสากลนะคะ หรือว่าการเปรียบเทียบค่าเสียงของตัวโน้ตสากลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะความหมายของตัวโน้ตนะคะ โน้ตก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนเสียงดนตรี ซึ่งแสดงถึงความสั้นและก็ความยาวของเสียงนะคะ หรือว่าจะเป็นความสูงความต่ำของเสียงดนตรี ตัวโน้ตก็เปรียบเหมือนตัวอักษรนะคะ ที่ใช้บันทึกแทนคำพูด คนที่เล่นดนตรีเป็นแต่ไม่สามารถอ่านโน้ตได้ ก็เหมือนกับคนที่พูดได้แต่ว่าอ่านหนังสือไม่ออกนะคะนักเรียน
ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนนะคะ เด็กๆที่มารับหนังสือหรือว่ามาซื้อหนังสือแล้วนะคะครูแป้งรบกวนให้เด็กๆไปหยิบหนังสือดนตรีนาฏศิลป์นะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 8 ค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับนักเรียนที่รับหนังสือไปแล้วนะคะ หรือซื้อหนังสือไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปยันหน้า 8 แล้วมองไปที่ด้านล่างเลยค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ซื้อหนังสือไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้ตามไปแล้วก็จดใส่กระดาษไว้ได้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ หน้า 8 ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวครูแป้งจะสอนตัวโน้ตแต่ละตัวโน้ตนะคะ ตามหนังสือเลยและให้เด็กๆจดอัตราเสียงของแต่ละตัวโน้ตนะคะ ลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ โน้ตตัวแรกนะคะ เด็กๆดูตามหนังสือได้เลยค่ะ โน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมนะคะ มีอัตราความยาวของเสียงที่สูงที่สุดเลยนะคะลูก คืออัตราอยู่ที่ 4 จังหวะนะคะ เป็นอัตราความยาวเสียงที่สูงที่สุดที่และเสียงที่สุดแล้วนะคะสำหรับตัวโน้ตที่เรากำลังจะเรียนกันคืออัตราเสียง 4 จังหวะ เด็กๆเขียนเลข 4 ข้างโน้ตตัวกลมได้เลยค่ะ อัตราเสียง 4 จังหวะสูงที่สุดนะคะ ต่อไปจะเป็นโน้ตตัวขาวนะคะ ลูกๆ ตัวที่2คือโน้ตตัวขาว โน้ตตัวขาวมันจะมีอัตราเสียงครึ่งหนึ่งของตัวกลม เมื่อกี้นะคะ ตัวกลมเป็น4แล้วครึ่งหนึ่งของตัวกลมเป็นเท่าไหร่คะลูกๆ 2เก่งมากค่ะ อัตราของตัวขาวยาวครึ่งหนึ่งของตัวกลม ก็เท่ากับ2จังหวะนี่เองค่ะ เติมเลข2ไปด้านหน้าของตัวขาวได้เลยค่ะลูกๆ ต่อไปนะคะ โน้ตตัวที่3คือโน้ตตัวดำโน้ตตัวดำนะคะ ความหมายของโน้ตตัวดำก็คือ มีอัตราเสียงครึ่งหนึ่งของตัวขาว อ้าว เมื่อกี้นะคะ ตัวขาวเป็นเท่าไหร่ลูก 2 ถูกต้องค่ะ แล้วตัวดำเขาบอกว่ามันมีอัตราเสียงครึ่งหนึ่งของตัวขาว แสดงว่าต้องเป็น1 เก่งมากเลยค่ะ อัตราเสียงของตัวดำนะคะ ครึ่งหนึ่งของตัวขาวเป็น1อัตรา1จังหวะนะคะ เด็กๆเติมเลข1ไปหน้าตัวดำได้เลยลูก ต่อไปนะคะ ตัวเขบ็ต1ชั้น เด็กๆพูดสิลูก เขบ็ต1ชั้น โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นนะคะ อัตราเสียงเขาก็ครึ่งหนึ่งของตัวดำอีกแล้ว เมื่อกี้ตัวดำของเราเป็นอัตราเสียง1จังหวะใช่ไหมคะ ส่วนโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น ก็มีอัตราเสียง1/2จังหวะนะคะ เขียนเลยค่ะลูกข้างๆโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นเลย ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ โน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นนี่เองนะคะ โน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นมีอัตราเสียงครึ่งหนึ่งของเขบ็ต1ชั้น โน้ตแต่ละตัวมันจะมีอัตราเสียงครึ่งครึ่งครึ่งลงมานะคะ เด็กๆจากตัวกลมลงมาเลย อัตราเสียงของโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นนะคะ ก็มี เท่ากับ1/4นะคะ จังหวะ1/4จังหวะนะคะ เด็กๆเขียนเลข1/4จังหวะไปตรงโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เลยค่ะเด็กๆเขียนตามที่ครูแป้งสอนไปหรือยังคะ โน้ตตัวกลมมีอัตราเสียงคือ4จังหวะ โน้ตตัวขาวมีอัตราเสียง2จังหวะ โน้ตตัวดำมีอัตราเสียง1จังหวะ โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นมีอัตราเสียง1/2จังหวะ และเขบ็ต2ชั้นมีอัตราเสียง1/4จังหวะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ใครที่ไม่มีหนังสือเด็กๆไม่ต้อง เขียนในหนังสือก็ได้นะคะ เด็กๆเด็กๆสามารถเขียนจดใส่กระดาษไว้ก็ได้นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแป้งก็ไม่มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จำตัวโน้ตให้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูแป้งก็ขอฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะ อย่าลืมทบทวนกันเรื่องตัวโน้ตสากลด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนเรื่องตัวโน้ตสากลไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สดใส มีเสียงหวานกว่าตัวไหน